เราแล้วมึงจะกดแรง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam วันนี้ดีใจมาก ที่มีคนดังใน Socialcam แวะมาหานะคะ
ไม่ใช่อะ
ความจริงอะค่ะ เขาเป็นลูกค้าร้านอยู่แล้ว แต่ว่า สองสาม ครั้งที่เราไม่ได้เจอกัน แต่หลังๆอะอัด Socialcam บ่อยมาก มามาดูนะใครรู้จักน้องดุ่ยบ้างคะสวัสดีคัรับ
คร บฮัลโหล
อ่าวันนั้นพี่แจ็คมาเห็นเขาตอนที่เขาสอนเขียนคิ้วค่ะพอพอดีพี่แจ็คเขียนคิ้วไม่เป็น เขาก็เลยสอนในคลิปเนาะ มันดีจริงๆเนาะไอตัวนั้นเนาะ
ครับผม
เขาจะใส่ใจด้านสุขภาพน้องอายุ สิบแปด สิบเก้าเองเนาะ ตอนนั้นที่เรามาเจอเพราะว่าน้องตามทางร้านเพราะน้องมาจาก Socialcam มาจากเออน้องตอนนั้นน้องอยู่อินนิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์
ค่ะ วันนี้เอาของมาส่งอันนี้ค่ะ
ไม่เห็นป้าย
วันนี้น้องเอาของมาส่ง อันนี้คืออะไรเด็กอายุ สิบแปด สิบเก้า ส่งคอลลาเจนแล้วนะคะ ค่ะ อันนี้กล่องละ
กล่องละพันห้าสิบบาทครับ
พันกับอีกห้าสิบ
แต่ว่าถ้าสองกล่องพันเก้า
คุณ สองกล่องพันเก้าพี่จิตเอาไหมหารกันดีไหม
เออ
อ่า คุณควรคิดอย่างนี้นะคะ ตายไปคุณเอาเงินไปไว้ไหนนะคะ ถ้าคุณไม่รีบมานำมาใช้นะคะ กินให้ตัวเองดูดีสดใสดีกว่านะคะ คนไหนหูรูดไม่ดีกินอันนี้แล้วจะเด้งนะคะ เออกระเทยหลายคนเอ่อเกี่ยวนะคะ
เกี่ยวกันไหมลูก เกี่ยวกับหูรูดไหม
เกี่ยวไหมเอ่ย เกี่ยวไหมเอ่ย
ทุกอย่างในตัวคุณนะคะ ในเซลล์ร่างกายของคุณจะเด้งขึ้นมาทันทีนะคะ คนไหนที่ใช้งานบ่อยหูรูดไม่ดี
เด้งแบบไหนเด้งแบบไหน
เด้งดึงๆนะคะ หูรูดไม่ดีควรจะกินอันนี้นะคะค่ะ คนไหนสะโพกดำตูดดำง่ามดำใช้อันนี้ไม่ใช่นะคะไม่ใช่
เอ้ย
อันนี้มาร์กหน้านะคะ ทองคำใช่ไหมไม่ใช่
เออไม่ใช่ครับ
อันนี้มาร์กหน้าทำไมมันแข็งอะลูก
คอลลาเจนคอลลาเจน
อันนี้อันนี้ดูเอามาให้เพื่อนเฉย
ไม่ไม่อันนี้มันแข็งแข็งอะมาร์กยังไงมันแข็งอะ
ๆไม่ครับมันไม่แข็งมันเป็นแบบซองปกติ
มันเป็นซอง อ่า มันเป็นซองแข็งเฉยๆนะคะ อันนี้ใส่หน้านะคะ
เอ้ย
อันนี้สำหรับคนที่หน้าบานนะคะ อย่างนี้ <laughs> หน้าบานหน้าใหญ่ได้เลยนะคะ แปะหน้านี่มันใหญ่มากเลย น้องที่สั่งไปแล้วนะคะ มีแต่แค่มีสองอย่างเหรอครับ สินค้า
ดุยมีอย่างเดียวครับอันนี้เอามาให้เพื่อน
อ่า อันนั้นไม่ใช่ อันนั้นไม่ได้ขายไม่เกี่ยว ลืมไปซะ ลืม แล้วก็คอลลาเจน พี่แจ็คไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะคะ
อืม
ก็ซื้อของน้องนั่นแหละ ไม่ต้องลดด้วย เพราะว่าสวยและรวยมากเออ
เดี๋ยวลดให้โอ้
ก็ ช่วยกันอุดหนุนกันนี่แหละค่ะ
พี่แจ็คสวยและรวยมากไม่ต้องลด
ค่ะ ก็ไม่ต้องลด
โอ้
ขอให้น้องมาหาก่อนก็พอ
แค่ให้น้องมาตัดผมพี่แจ็คก็โอแล้ว
แล้วก็ ไม่ต้องสอนพี่มากนะคะ เน้นลูกค้าค่ะ เน้นน้องค่ะ
แต่ที่นี่เซ็ตดีมากอืม
ตอนนี้มีแฟนคะ มีแฟนหรือยังคะ สิบแปด อย่าเพิ่งคิดนะคะ มีแฟนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากที่จบคลิปแล้ว พี่แจ๊คก็จะสอนว่า ทำยังไงอายุถึงจะยืนยาว จะไม่ติดโรคนะคะ เพื่อนในกลุ่มพี่แจ๊คอ่ะ พี่แจ๊คอายุมากแล้วนะ ใกล้เลขสี่แล้ว แต่ทำไมยังไม่ตาย แล้วเพื่อนพี่แจ๊ค
เพราะพี่แจ็คหนังเหนียว
เพราะว่า ไม่ใช่ไม่มีคนเอานะเราต้องป้องกันตัวเองนะคะใช่ เพื่อนๆเด็กน้อยพี่ดูว่ากระเทยเยอะแล้วก็พวกเกย์เยอะที่ดูในคลิปพวก Socialcam นะคะ อันนี้นิดนึงค่ะให้ดูแลตัวเองนะคะเนี่ยเซ็ตผมนิดนึงเขาบอกว่ามหาลัยเขาเนี่ย มหาลัยเขาเนี่ยไม่ให้แต่งผมไม่ให้เซ็ตผม
ปีหนึ่งค่ะเฉพาะปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเฉพาะปีหนึ่งไม่ให้เซ็ตผมเขาให้รักษาความบริสุทธิ์นั้นไว้ แต่ไม่ให้เซ็ตผมแต่มาดูนี่มาดูมาดูค่ะ
อันนี้ยังไม่ได้ไปมหาลัยค่ะอันนี้ไปงาน
อ่า อ่า อันนี้ไปงานนะคะแต่ไปโรงเรียนปุ๊บมหาลัยปุ๊บไม่ได้เลย
เดี๋ยวจะตัดทรงเดียวกับพี่จิตรแล้วทรงกะลา
อ่า วันนี้มีพนักงานเอ่อวันนี้อีกนิดนึงอีกเรื่องนึงค่ะมีคนมา test งานมาดูมาดู ก่อนที่พี่แจ็คจะรับสมัครพนักงานหนึ่งคนนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ คัดตัวยิ่งกว่า Academy ค่ะมาแอบดูนะคะ แอบดู เห็นไหม ตัดผมอันนี้มา test งานวันนี้นะคะชื่อน้องอะไรคะ ชื่อน้องเบสนะคะ
ลองงานเลี้ยงเนี้ยแล้วทำตลาดได้ปะ
แล้วก็มา test งานที่นี่วันนี้วันแรก
ทีมงานเด็ก
แล้วก็ฝีมือใช้ได้เลยค่ะ
ๆเอา
บุคลิกหน้าตาดีใช้ได้
ทำอะไร
นะคะ กำลัง test อยู่ผ่านไม่ผ่านก็ไม่รู้แหละอ่าแต่คิดว่าได้อยู่เพราะว่าเขามีลูกเป็นซับ
เนาะ
อ่า
หน้าเหี่ยว
แอบส่องแอบส่อง โอเคเดี๋ยวยังไงฝากเพื่อนๆนะคะช่วยติดตามทางร้านนิดนึงว่า เออช่วยช่วยเม้นข้างล่างว่า อยากให้พี่ทำคลิปอะไรเพราะพี่ไม่รู้จะอัดอะไรอัดผมก็อัดแล้วอะไรก็อัดแล้วอ่ามานี่มานี่ที่ทุกคนฝันที่ทุกคนอยากถามมานี่เลย เขาบอกว่าให้รีวิวเรื่องอะไรรู้ไหม relaxing ผมเขาเป็นคนผมชี้ฟูแล้วก็เบาใช่ไหมน้องฝ้าย อันนี้สนิทกันนะคะคุยได้ พอดีพี่แจ๊คพยายามหาคนที่สนิทกันแล้วจะรีวิวให้ดู เนี่ยถ้าเป็นลูกค้าพี่จะไม่รีวิวเพราะว่าลูกค้าเขาหวงหน้าเขาเอ๊ะมาเผยตัวเขาว่าหัวเขาฟูอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่อันนี้พอดีสนิทกันเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคลิปที่สองเดี๋ยวพี่จะโชว์ให้ดู ผมเบาเส้นเล็ก แล้วเราจะเว้นปลายนะคะเว้นปลายเว้นโคน จะเอาวอลลุ่มโอเคเจอกันค่ะ